มะเดื่อฝรั่งนะจ๊ะมะเดื่อฝรั่ง ตอนนี้เราก็จะถ่ายเก็บไว้หลายๆช่องเลย เพราะว่า หลายคนยังไม่รู้จักมะเดื่อฝรั่ง <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ทุกช่องนะจ๊ะ ต้องไอ้นี่ไว้ เดี๋ยวก่อนต้องห่อไว้ ห่อไว้แบบนี้ ถึงจะได้กิน เราเด็ดมาแล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บเอาไว้หลายๆช่องหน่อยนะจ๊ะ ทั้งคลิปสั้นแล้วก็คลิปยาว เป็นมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ ของน้องเอช่องเกษตรอินทรีย์9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ หวานเราชิมแล้วหวาน ทีนี้ ที่ ถ่ายเสร็จเดี๋ยวค่อยชิมอีก อุ้ยน่ากินไหมจ๊ะ เราไม่กล้าแตะเพราะเราวางตะกร้าไว้บนใบ <laughs> เรา กลัวหล่น <laughs> เห็นแล้วชื่นใจ ว่าจะตอนกิ่งเนี่ยยังไม่ได้ตอนกิ่งเก็บไว้เลย มาโชว์เฉยๆ แค่นี้นะ